<coughs> ฮัลโหลเจ้าเจ้า ฮัลโหลเจ้าเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Channel ครับ มื้อนี้เลขพระอาจารย์เจิมรถป้ายแดงครับ นะฮะ เลขด่วนเลย บ่ว่าจะเป็นเลขฮานอยมื้อนี้ครับ จัดไปเลยครับ 2248 นะครับ 2248 ทางพระอาจารย์ชัยนะเพิ่นเจิมมา ส่งมาด่วนๆ นะฮะ ส่งมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว แต่ถ้ายากอยู่ บ่ได้ลงให้นะครับ ผู้ใดอยากเสี่ยงตั้งแต่ลอตเตอรี่ ตั้งแต่ฮานอย ตั้งแต่เวียดนามมื้อนี้แหละครับ นะฮะ 2248 รถโตโยต้า โอ้ อย่างงามนะ แต่ว่าได้เจิมยามใดออกยามนั้นครับ นะฮะ บ่ว่าจะเป็นเลขฮานอยหรือว่าหวยใหญ่ วันที่ 16 กย. ก็ดีนะครับ เลขหวยใหญ่นี่เฮาจัดก่อนเลยครับนะฮะ ได้มาก่อนหมู่ ไปหาลอตเตอรี่ 248 250 262 บ่แม่นนะครับ 2248 เท่านั้นนะครับ 2248 เท่านั้น เอา ถือว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับพี่น้องครับ จัดไปครับ จัดไป 2248 เลขรัฐ VIP พิเศษรัฐบาลจัดไปเลยครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมรับแยงครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดถูกใจให้ช่อง Ya Me Hey หน่อยเด้อครับเด้อ ดีครับ